ให้อภัย ให้อภัยเราสั่งวิญญาณในความตายออกมาทางปากออกมาทางปาก เรคีที่ปล่อยเธอปล่อยเธออย่าบิดท้องเธอเล่าออกมาทั้งหมดทุกตัวสลายหายไปในพระนามเยซู เป็นวิญญาณลูกของแม่น้องที่ตายเอามาเลี้ยงด้วยเป็นเด็กผู้ชาย ปล่อยวิญญาณนั้นไปจากชีวิตของเจ้าและเจ้าจะเป็นอิสระ เราผูกมัดทุกวิญญาณที่ทำลายชีวิตของเธอไม่มีนามใดเลยที่ผีกลัวมีแค่นามเดียวคือนามของเยซู มาจากจังหวัดไหนฮะ
นครปฐมค่ะ
มาจากนครปฐม
ค่ะ
ก็คือว่าปกติไม่ได้เข้าโบสถ์ที่นี่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่ผมเห็นคุณผมได้ยินเป็นเสียงของพระเจ้าว่าคุณโดนโจมตีในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของเลือดหรือ ช่วงของท้องน้อยบ้างไหมเกิดอะไรขึ้น
ปวดท้องน้อยค่ะ
ปวดท้องน้อย
แล้วก็เลือด
แล้วก็เลือด
ไม่ค่อยดีแล้วก็ซึมเศร้าด้วย
ก็คือทั้งเลือดทั้งท้องน้อย
ทุกอย่างเลยไขมันความดัน
มา
ซึมเศร้า
ขยับมา มองผม ให้อภัยให้อภัย ลิเวอร์ ออกมาทางปาก ลิเวอร์ ไป ไป เรคีทีเมทีเดียชาตาเรโกปอนดรุช ทีดีดีกิชิดีมันกันดีมันดรโคเชทีดีดีบีบี ปล่อยเธอ ให้พระเจ้ารักษาเธอปล่อยเธอ ยกมือขึ้น ปัญหาเดิมที่ทำลายชีวิตของคุณตั้งแต่วัยรุ่นยังคงตามคุณอยู่ พระเจ้าอยากจะอวยพรคุณเรื่องการเงินแต่เวลาที่คุณมีเงินนั้นคุณเอาเงินไป แล้วมันหลุดลอยไปพระเจ้าบอกให้เลิก แต่หากคุณมีอบายที่มันเป็นเงินไหลออกไป ถ้าวิญญาณตัวนี้ยังไม่หลุดออกจากชีวิตของคุณพระเจ้าอวยพรไม่ได้เพราะเข้ามาทีไรก็ไหลออกไปหมดคุณเป็นคริสเตียนหรือยัง
ยัง
ฉะนั้นพระวจนะมาถึงชีวิตของคุณผมเห็นภาพอบายมุขที่เข้ามาแล้วก็บางครั้งเป็นเรื่องของการเสี่ยงพระเจ้าบอกพระเจ้าจะตัด เอาการลุ้นของคุณหรือเอาไอ้สิ่งที่คุณเสพติดออกไปจากชีวิตของคุณ และพระเจ้าจะปกป้องครอบครัวของคุณผมไม่แน่ใจว่ามีใครที่เป็นผู้ชายในครอบครัวของคุณที่มีการเสี่ยงเรื่องคุกเรื่องตารางไหม
มี
ใครครับ
แฟน
แฟนตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านแต่เขามีเสี่ยงเรื่องนี้ โอเคแฟนมาด้วยไหม
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาด้วยบอกเขาพระเยซูบอกให้เลิกซะ เพราะหลายรอบแล้วอ่ะผมเห็นภาพนี้จะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้าหรือบางทีเหมือนกับแหย่ขาเข้าไปเลยด้วยซ้ำ นี่ผมกำลังพูดไหมครับแล้วคุณเองเหมือนกันพอคุณเข้ามาหาพระเจ้าวันนี้พระเจ้าจะชุบชีวิตคุณ คุณจะไม่กลับไปทำแบบที่แฟนคุณทำคุณมีลูกสาวด้วยไหม
มี
มีลูกสาวอยู่ที่ไหน
เขามีแฟนอยู่นู่น
อ๋อโตแล้วลูกสาวเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ได้ดีกับคุณถูกไหม ตอนนี้ครอบครัวคุณแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ถ้าคุณเข้ามาหาพระเยซูคริสต์พระเยซูเป็นพระเจ้าพระองค์จะช่วยเหลือคุณดีนี่ผมกำลังพูดไหมครับ พระเจ้าเราสั่งในพระนามพระเยซู วิญญาณใดๆก็ตามที่เธอเคยเชิญเคยเจิมเข้ามาอยู่ในร่างกายณบัดนี้ วิญญาณที่รบกวนความคิดของเธอเราสั่งให้ออกมาทางปากของเธออ้าปาก ทั้งหมด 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 ทั้งหมดผีโสโครกออกไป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 คนที่เพิ่งรับเชื่อวันแรกก็ผีออกได้เราปรบมือองค์จอมเจ้านาย
สายตาเนี้ยจะต้องถูกผ่าตัด นะวันที่16 17 18 กันยายนก็ไม่อยากผ่าตัดเนาะอยากจะขอเมตตาจาก
พระเยซู
ครับผมก็อ่านนะครับผมอ่านหนังสือได้โอเคเลยครับ
อาเมนรับตาเลยครับ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงอ่านได้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงซ่อมเลนตาเราเอา ต้อสลายหายไปในพระนามเยซู ลูกทำไม่ได้แต่พระองค์ทำได้ แชมป์ทำไม่ได้แต่พระเยซูคริสต์ทำได้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เขาอยู่กับสามีหรือไม่อยู่
สามีไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วแต่สามีแยกกับเขา
ค่ะ
ใครเราบอกว่า prophesy ยังโกรธเขาอยู่ไหม
ไม่
ไม่โกรธแล้วแค่ไม่ยุ่งกัน
ไม่ยุ่งกันนานแล้ว
ไม่ยุ่งกันนานแล้ว ผมเห็นโรคหัวใจอ่ะ มันจ้องโจมตีแม่ตั้งแต่วันที่แม่บาดเจ็บหัวใจวันที่แม่ทุกข์ทรมาน เวลาที่เราบาดเจ็บหัวใจแม้ว่าเราจะลืมเขาแล้วหรือเราจะชินชาจนเลิกเจ็บเลิกโกรธเขาแล้ว แต่บาดแผลในหัวใจของคุณแม่มันนำมาสู่หัวใจที่ถูกทำลายในฝ่ายกายภาพ แล้ววันนี้คุณแม่จะอธิษฐานว่าตามผม อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะวางมือให้แม่ แล้วแม่จะไม่ต้องเป็นโรคหัวใจดีไหม
สุดท้ายของพระเยซู ท้ายของพระเยซู
ว้าว
ผมอ่านได้แล้วนะฮะตอนนั้นนั่งอยู่หน้าผมไม่เคยอ่านเลยครับ
นั่ง
ขอบพระคุณนะครับถ้าหากว่าผมตามสว่าง หรือว่าพระเยซูได้ช่วยผม
ตอนนี้อ่านได้แล้ว
ครับ
ว้าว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 ใคร
เนี่ย ผมคงไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
ผมต้องมาเลยนะครับ
ไม่ต้องผ่าตัดแล้วครับ
เราปรบมือไปแล้วครับ ฟิล หายดิหญิงเอ๋ยเราประกาศว่าท่านหายโรคแล้ว ท่านจะกลับไปหาหมอแล้วหมอจะงงว่าหัวใจท่านเต้นปกติและไม่เป็นโรคหัวใจอีกแล้วในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน อาปาก อาปาก ออกมา เราผูกมัดเจ้าออกมาทางปากของเธอทั้งหมดอย่ากลับมาอีกนั่นแหละออกมา ปล่อยเธอปล่อยเธอปล่อยเธออย่าบิดท้องเธอ เล่าออกมาทางปากทั้งหมดทุกตัว ปวดท้องบิดใช่ไหมปวดใช่ไหมบางที
ปวดทรมานไป
ปวดทรมานมากๆ
บางทีไปบวชไม่ได้
ไปทั้งหมดไปทั้งหมดเราปรบมือพระเยซูคริสต์ดัง
Hallelujah.
ๆเอ๊ะน้องคนนี้เป็นคริสเตียน ยังไม่เป็นใช่ปะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินผ่านมาแล้วผมเห็นหน้าเขาพระเจ้าไฮไลท์เขา ว่าเขายังไม่ได้เป็นคริสเตียนถูกไหม ตอนที่พี่มองเห็นหน้าน้องพี่เห็นภาพผู้หญิง หน้าคล้ายๆน้องแล้วก็ตัวท้วมๆแล้วก็เห็นภาพว่าเขามีโรคภัยไข้เจ็บในเรื่องของเบาหวานหรือเรื่องของเลือด พี่ไม่รู้เป็นแม่หรือเปล่า ถูกไหมแม่ตัวท้วมๆหน่อยไหม แล้วก็มีโรคเบาหวานใช่ไหม ให้เราบอกว่า prophesy ทำไมพระเจ้าไฮไลท์น้องผู้ชายคนนี้ผมก็เลยถามพระเจ้าในวิญญาณว่าเขาเป็นผู้เชื่อหรือยังพอผมแค่ถามในใจผมแค่หันปุ๊บพระเจ้าบอกว่าเราอยากยกโทษบาปให้กับเขาทั้งสองคนให้หันมาคุยกับเขาและถามว่าเขาเป็นคริสเตียนหรือเปล่าพระเจ้าจะรักษาคุณแม่และน้องจะเป็นคนที่เป็นวีรบุรุษหาเงินดูแลที่บ้าน และน้องจะอวยพรน้องได้และน้องจะสามารถเลี้ยงดูคนที่บ้านได้ กลับใจเข้ามาหาพระเยซูพระเยซูรักน้องมากเหลือเกินหนูด้วย อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรและปรบมือเขาทั้งสองคน
Hallelujah.
ตอนเด็กๆคุณพ่อดุไหม ผมเห็นภาพคุณโดนคุณพ่อตีคุณพ่อตีคุณหนักมากตีจนคุณแบบว่าสั่น เลือดออกคุณพ่อคุณดุมากให้บอกว่า prophesy
Prophesy.
เขาต้องการความรัก
ใช่เพราะตอน
เพราะว่า
พ่อ
เขาตอนเด็กๆอ่ะภาพ คือเวลาที่เขาอ่ะจะทำอะไรบางอย่างอ่ะเขาจะไม่มีความมั่นใจในการทำเพราะว่าเวลาที่เขาทำอ่ะจะมีตาของพ่ออ่ะคอยเฝ้าดูเขาว่าเขาทำถูกหรือเขาทำไม่ถูก และพอเขาทำผิดปุ๊บเขาโดนทันที คือมือพ่อมาก่อนเลยนี่คือสิ่งที่เขาโดนตั้งแต่เด็กๆฉะนั้น คุณแม่เมย์ เลี้ยงเขาเป็นลูกและดูแลเขาพระเจ้าบอกว่าเราอยากจะรักษาหัวใจของเด็กคนนี้ที่โดนปฏิเสธให้หายดี อาเมน
Amen.
แล้วคนคนนี้เข้าสู่การทรงสถิตยากมากเพราะเวลานมัสการเขาห่างจากการทรงสถิตผมก็เลยถามว่าทำไมคนที่ปฏิบัติพระเจ้าอ่ะทำไมเวลานมัสการเข้าสู่การทรงสถิตไม่ได้เมื่อกี้ผมเห็นภาพพ่อเขาตีเขาตีเขาตีเขาแล้วจับเขาขังในห้องน้ำผมเลยบอกเขาว่าโดนพ่อตีใช่ไหมเขาบอกพ่อเขาตีเขาแล้วดุมาก แต่ณบัดนี้ความรักพระเจ้าได้สำแดงและรักษาเขาให้หายแล้วปรบมือให้พระเจ้าอย่างผู้เป็นต้น คุณคนนี้รับใช้พระเจ้าทำอะไรอยู่ครับ
รับใช้
ปฏิบัติทุกอย่าง
อย่าง
คุณเป็นแนวยกของปฏิบัติ ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วคนนี้คือ ภรรยาพระพรมีมากในชีวิตคุณ พระเจ้าจะอวยพรและเลี้ยงดูคุณอย่างอัศจรรย์
อาเมน
เพราะเหตุคุณปฏิบัติและรับใช้คริสตจักร น้ำมือของคุณที่คุณทำงานพระเจ้าจะอวยพร ไม่แน่ใจคุณเป็นช่างไหม ทำงานพวกช่างเป็นไม้ซ่อม
ครับผม
คุณทำงานอะไร
ก็ ทำได้หลายอย่าง
ทำได้หลายอย่าง
ครับผม
งานฝีมือ
วันนี้ก็ ซ่อมไอ้ท่อน้ำ
เชกุปาทาราเต ขอพระเจ้าอวยพรมือของคุณ ขอพระเจ้าอวยพรคุณอย่างอัศจรรย์คนนี้คือนักอธิษฐานวิงวอนที่พระเจ้าฟังนักอธิษฐานวิงวอนที่พระเจ้าฟัง คุณอธิษฐานวิงวอนหรือเปล่าเนาะฮะ คุณเป็นนักอธิษฐานวิงวอนใช่ไหมเขาคือใคร เรเทียบาตาราโทโมชน เราหักล้างการประนามตัวเองและการฟ้องผิด เราหักล้างการประนามตัวเองและการฟ้องผิด เราผูกมัดทุกวิญญาณที่ทำลายชีวิตของเธอ ออกมาทางปากของเธอทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด ออกมา ขอเชิญสามีตรงนี้หน่อย ผมเห็นภาพ ความรุนแรง เขาเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง ผมเห็นวิญญาณตัวหนึ่งที่ทำงานกับชีวิตของเธอผมไม่รู้ว่าก่อนเธอมาเชื่อบ้านเธอเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับพวก กาลีไหมหรือว่าวัดพระแขกไหมหรือทางฮินดูไหม
เขาเป็นร่างทรง
เขาเป็นร่างทรงแต่ว่าผมเห็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอย่างแน่แท้ก็คือว่า จิตวิญญาณของเธอนั้นรักพระเจ้ามาก
ใช่ครับรักมาก
แต่ว่าในความรักที่เธอมีกับพระเจ้าเธอไม่สามารถเป็นคนที่พระเจ้าอยากให้เธอเป็นได้
ถูก
เพราะว่ามันมีอีกวิญญาณหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเธอ ผมไม่รู้ว่าเธอเคยทรงกาลีไหมแต่ผมเห็นเจ้าแม่ที่ใส่ชุดสีแดง
ใช่ครับ
ตอนเธอทรงเธอใส่ชุดสีแดงไหม
มีครับ
แล้วเธอยังประนามตัวเองถึงทุกวันนี้ เธอยังฟ้องผิดตัวเองถึงทุกวันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าก่อนที่เธอมีเขาผมเห็นภาพเด็กเล็กๆในฝ่ายวิญญาณผมไม่รู้เธอเคยเลี้ยงกุมารหรือเลี้ยงผีหรือเธอเคยทำแท้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ฮะ
เป็นวิญญาณที่เป็นลูกของแม่
เป็นวิญญาณลูกของแม่
น้อง
น้องที่ตาย
ใช่ครับเขาอยู่ด้วย
แล้วเอามาเลี้ยงด้วยเป็นเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
ฮาลาบาเคเทีย
Prophesy.
หญิงเอ๋ย เจ้าจะต้องอย่าขาดกับเขา เจ้าจะต้องปล่อยเขาไป เขาไม่ใช่ครอบครัวของเจ้า เจ้าจะต้องปล่อยเขาไป ปล่อยวิญญาณนั้นไปจากชีวิตของเจ้า และเจ้าจะเป็นอิสระ ทุกตัวที่ค้างอยู่ในร่างกาย ค่อยๆทยอยออกมาทางปากของเธอนะบัดนี้ออกมาทางปากของเธอ ออกมาทางปากของเธอ ไป ไป เราหักล้างคุณไสยและรอยสักทั้งสิ้นที่เป็นของขลังอาคมเราเผาเจ้าด้วยไฟ ไปจากเธอทั้งหมดไม่มีนามใดเลยที่ผีกลัวมีแค่นามเดียวคือนามของเยซู ผมเห็นภาพของการขมักเขม้นตั้งใจเหมือนที่ตอนนี้พี่จุ๋มมองไปประกาศกับประเสริฐอะผมเห็นภาพเขาเป็นแบบนั้นพระเจ้าจะใช้เขาได้อย่างมากมาย อาเมนและปรบมือองค์จอมเจ้านาย
หนูรอวันนี้มา7 ปีแล้วหนูฝันเห็นอาจารย์แชมป์เข้ามาหาหนูในคนค่ะ อาจารย์แชมป์มาแล้วบอกว่า พระเยซูทรงใช้เรามาถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณมีน่ะคุณต้องรับบัพติศมาด้วยไฟพระวิญญาณเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ไฟพระวิญญาณมันไม่หลุดมันไม่ตัด แล้วก็เอาหนูรับบัพติศมาแล้วก็เอาหนูจุ่มไปในน้ำหนูตื่นขึ้นมารู้สึกโล่งมากและหนูก็รอคอยวันนี้วันที่หนูจะมาเจออาจารย์แชมป์วันที่หนูจะได้ถูกขับผีออกวันที่หนูจะได้เอามันหลุดออกไปจริงๆหนูรอวันนี้หนูรอมากๆแล้ววันนี้อยากจะบอกว่าหนูขอบคุณพระเจ้ามาก รักพระเจ้ามากวันนี้พระเจ้าปลดปล่อยแล้วหนูเป็นไทแล้วหนูโล่งมาก เรื่องที่แรกที่น้องหลุดออกไปคือหนูว่าน้องทรมานมากน้องไม่อยากจากหนูไปแต่ว่า น้องก็ไปแล้วก็มันเป็นภาพสีดำๆได้หลุดออกไปหลังจากนั้นมันก็มีไฟสว่างขึ้นมาที่หน้าหนูบอกเป็นไทยลูกเว้ยขอบคุณพระเจ้า
ผมเรียกกองทัพกาญจนบุรีให้ลุกขึ้น และผมเรียกกองทัพในการเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณในกาญจนบุรีณบัดนี้ในค่ำคืนนี้ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ และทุกคนที่อยู่ในวงกลมนี้คือกองทัพของพระเจ้าในกาญจนบุรี ปากของเขาจะพูดข่าวดีให้คนมารอดบาป มือของเขาจะรักษาโรค เราอวยพรทุกคนในรัศมีในวงนี้ ขอพระเจ้าเลือกเขาขอพระเจ้าจับเขาขอพระเจ้ายึดเขาไว้เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว แล้วขอที่ชีวิตของเขาจะเป็นที่ใช้การได้ในนามของพระเยซู และเราประกาศกองทัพของพระเจ้าในกาญจนบุรีถูกตั้งขึ้นแล้วนะบัดนี้ในนามเยซู